ชอบใครเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาได้เลยครับ แหมในช่องทาง YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากติดตามโค้ชเปิ้ลนะฮะในช่องทางของ Facebook แล้วก็ IG นะครับ แล้วก็ฝากติดตามโค้ชเชด้วยนะครับโค้ชเชทีวีในช่องทาง YouTube ครับ TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ มาครับจังหวะนี้ครับโอ้โหนมาโหนเปิด้เกมเลยทีเดียวครับคุณเหินครับแหม่ร้อยครับร้อยครับจังหวะนี้
โอ โอ้โห นี่ค่ะระดับชั้นครูค่ะครูและเทรนเนอร์นะคะ แสงทองนี่เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่จุนมวยไทยเหินนี่เป็นเทรนเนอร์อยู่ดีเดย์มวยไทยค่ะ ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงให้เสียเวลากันแล้วค่ะคนมันเคยๆกันนะคะ เอาละค่ะ
เอาละครับ ป้องกันตัวให้ดีอย่าลาวๆแล้วกันครับแหมอย่าลาวๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับเตะซ้ายล่างไปครับทางด้านของแสงทองครับ หนึ่งมาครับแหมหมัดมาเจอถีบคืนครับ เหินเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับแสงทองก็เดินเข้ามาเหมือนกันครับ อยู่ในระยะที่ออกอาวุธก็ถึงตัวอยู่ที่ว่าจะออกหรือเปล่าครับ ชิงชั้นชิงเชิงชินจังหวะนะครับจังหวะนี้ซ้ายเตะล่างไปก่อนครับ ทางด้านของแสงทองเหินเข้ามาครับหมัดเจอเตะคืน อ่ะ มาดูกันต่อครับ
เอาละค่ะ แวะมาหาช่องทางแวะพักดูช่องทางดูลู่ทางสักครู่ค่ะไม่แคบไม่เหลาๆนะคะแต่ว่าอย่าคิดนานเกินไปค่ะเดี๋ยวท่านกรรมการจะเตือนเอานะคะเตือนบ่อยๆนี่มีสิทธิ์หักคะแนนหักค่าตัวและก็ยุติการแข่งขันได้ค่ะ
จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ เหินครับ แสงทองเข้าหาเหมือนกันครับหมัดไปตามด้วยเข่าครับเจอหมัดขวาแสงทองคืน แข้งซ้ายครับจากแสงทองเอาเจอคว้าขาครับแล้วก็เสียหลักยักหงายลงไปนั่งเครงครับ แหม่ทางด้านของแสงทองครับ เห็บเข้าหาครับหมัดขวาทุบไปก่อนครับทางด้านของเหิน เหินมุมน้ำเงินแสงทองมุมแดงครับ แข้งขวาครับจากทางด้านของเหินครับ
เอาละค่ะ ไม่ถอยไม่เดินนะคะปักหลักกันอยู่กลางเวทีค่ะตอนนี้ โอ้โหจิ้มลำตัวไปค่ะเหินแสงทองขึ้นการคอค่ะเหินหลบได้สุดปลายเท้าเหยียดค่ะ
แม่ ถึงกับยิ้มเลยครับแม่ครับบอกเอาเลยครับเอาเลยครับจังหวะนี้ครับเอาเลยแปลว่าเอาอีกครับ มาครับแม่ทุบท้องโชว์เลยครับด้านของแสงทองครับแข้งซ้ายลำตัวครับแสงทองแข้งขวาจากเหินไป เอาละครับอย่าเหลาๆครับถีบซ้ายครับซ้ายหน้าครับทางด้านของเหิน แสงทองเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ หมัดตามด้วยแข้งขวาครับ ทางด้านของเหินครับ แสงทองยังคงเดินเข้ามานี้ครับ พยายามเดินหาครับแหม่หมัดขวาจิ้มไปก่อนครับทางด้านของแสงทอง ขวาขาไว้ครับถีบขวามาครับขวาหน้าครับทางด้านของแสงทองครับ ขยับเดินหาครับ โอ้ยระวังครับจังหวะนี้อย่าเหลาๆแล้วกันครับ
โอ้โหแข้งขวาสูงจากเหินค่ะ นี่ค่ะอย่างที่บอกค่ะไม่มีถอยไม่มีเดินค่ะยืนปักหลัก กันอยู่กลางเวทีค่ะอยู่ที่ว่าช่วงจังหวะใครจะได้ก่อนค่ะ
ก็เรียกว่าเคยเจอกันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่น่าจะรู้แก้วหาวิธีแก้ขัดแก้เผ็ดกันมาแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าวันนี้ใครจะมาดีกว่ากันครับ ขยับเดินหาครับ กรรมการธนพลล้ำสุนิการครับผู้ตัดสินชี้ขาดครับตวัดแข้งขวาครับเหิน ถีบซ้ายมาก่อนครับเหินครับ แสงทองเดินบทเข้าไปครับ แข้งซ้ายสาดไปครับแสงทอง เหินสาดแข้งขวาสูงมา กะจะบั่นเสียนครับแต่ติดแขนครับบั่นไม่ได้ ถีบขวาไว้ก่อนครับเหินครับ ถีบซ้ายสกัดจังหวะครับเหิน แสงทองพยายามเดินเข้าหา หาช่องทางในการเข้าทำครับ
โอ้โหท่านกรรมการเตือนแล้วค่ะเอาหน่อยค่ะ เอาหน่อยนะคะเตือนครั้งแรกค่ะโอ้ยเตะพับในไปค่ะทางด้านของแสงทอง เข้าปะทะกันหน่อยนะคะอย่าคิดนานค่ะถีบทำลายจังหวะไปค่ะทางด้านของเหิน
คิดไวทำไวคิดได้ทำเลยครับ ขยับเดินเข้าหาครับ แข้งขวาเตะพับในครับเจอแข้งซ้ายสาดคืน แข้งขวาสาดมาครับทางด้านของเหินถีบซ้ายหน้าครับเหินครับรักษาระยะ ขวาเตะขาครับเจาะขาคืนจากแสงทองหนึ่งผางครับเข้ามาโอ้ยเข่าข้วาครับทางด้านของเหินครับเอาแล้วครับลูกหนักๆเริ่มมาครับลูกหนักๆเริ่มมาครับเริ่มร้อยครับเริ่มร้อยครับจังหวะนี้
โอ โอ้ยเสียจังหวะค่ะทางด้านของแสงทอง กระทุ้งเข่าไปอีกหนึ่งครั้งค่ะจากเหินโอ้ยแข้งซ้ายเน้นๆจากแสงทอง แม่มีลูกเข่าและลูกแข้งติดตามกันนะคะทางด้านของเหินค่ะทีไปค่ะเหิน
แหม่ หรือว่าเหินวันนี้นี่มาขยันเลยครับเหินครับโอ้โหขยันออกอาวุธเหลือเกินครับ ถีบขวามาก่อนครับแสงทองครับอยู่ที่ว่าแสงทองจะรับมือยังไงครับ แข้งซ้ายแสงทอง ถีบขวามาครับแสงทองครับเหินเดินบทเข้าไปครับเหินครับ ขวาครับเหินมัดขวา แข้งขวาครับสาดไปครับทางด้านของเหินถีบซ้ายหน้าครับเหิน สาดแข้งซ้ายมาแสงทองครับ คนละไปหนึ่งผาครับโอ้ยแข้งขวาครับแต่ว่าแหม่เสียหลักครับจังหวะนี้ช่วงปลายของยกพอดีครับ ขยับเดินหาครับ ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครเกรงใครไม่มีใครกลัวใครครับ แข้งซ้ายสาดไปครับ หมดยกพลัดไปครับแสงทองแข้งขวาสาดขึ้นมาครับทางด้านของเหิน โอ้หมัดขวาเหินครับแสงทองพยักหน้าครับบอกไม่พลือครับไม่พลือไม่พลือคือไม่เป็นอะไรครับ ขยับเข้าหาครับหมัดขวาครับตามด้วยแข้งขวาครับเหินครับมาเป็นชุด แสงทองเดินเข้าหาแสงทองสัดแข้งซ้ายแข้งขวาสัดมาแสงซ้ายคืนครับเตะพับในครับท่านของแสงทองโอ้ยหมัดขวาครับแสงทองครับถีบซ้ายมาครับเหินจังหวะนี้
นี่ค่ะมีแฟนมวยนะคะมิสเตอร์อเล็กซ์กับมิสเตอร์ทอมค่ะเชียร์ทางด้านแสงทองเข้ามาค่ะโคเช
แล้วครับ แม่
ส่วนคุณทัศน์พระรามห้าไปทางด้านน้ำเงินนะคะ ไปทางด้านเหินค่ะ
มาครับต้องดูว่ายังไงครับขวาขาแล้วเข่าขวาครับเหินครับ แสงทองบอกไม่เพลอครับไม่เพลอ ขยับมาครับจังหวะนี้ครับ แสงทองขยับออกมาก่อนครับ เหินว่าอย่างไรดีครับแข้งซ้ายครับแสงทอง จะเข้ามาครับแต่โดนผลักออกไป ขยับเข้ามาครับถีบขวาสกัดไว้ก่อนครับแสงทองครับ เหินสัดแข้งขวาเหินถีบขวา แสงทองเดินเข้าหาครับ พยายามหาช่องในการเข้าทำครับ
โอ้ยจะกระโดดเตะแบบฟุตบอลเลยนะคะทางด้านของแสงทองค่ะเหินหลบได้ ถีบไปค่ะทางด้านของเหิน อย่าคิดนานเตือนเป็นครั้งที่สองจริงๆด้วยค่ะนี่ค่ะปะทะหน่อยค่ะ
นะครับอย่าคิดนานครับ คิดนานไปหัวใจวาเวครับ นะครับเพราะฉะนั้นคิดได้ทำได้คิดไปทำเลยครับ เดินเข้าหาครับ ถีบดักไว้ก่อนครับ เหินแสงทองตามมาแสงทองแข้งซ้ายหลุดเจอแข้งขวาลงโทษ 1-2 จากแสงทอง เข่าขวาที่ต้นขาครับจากเหินครับจังหวะนี้
เอาละค่ะ มาตั้งจังหวะกันใหม่นะคะ โอ้โห ถีบไปค่ะทางด้านของเหินแสงทองเข้าถึงตัวหรือเปล่าศอกไปค่ะแสงทอง โอ้ยเกี่ยวเอาไว้ เกี่ยวแขนกันเอาไว้แล้วยังไงกอดกันเอาไว้ ทำอะไรกันไม่ได้ค่ะรู้ทันกันนะ
มาครับช่วงปลายของยกที่3ครับ เก็บเดินหาครับสัดแข้งซ้ายไปก่อนครับแสงทองโอ้ยเข่าขวาครับเหินครับแสงทองนี้ต่อยวืดไปถีบขวามาครับเหิน แสงทองโอ้ยศอกขวาครับเหินครับ แสงทองเดินหาแสงทองเดินชิดแสงทองเดินชิด มาครับสับสองไม่ถึงครับ เตะตัดล่างไปก่อนครับเจอเตะขวาคืน ขยับหาครับโอ้หมัดขวาจิ้มลำตัวมา เข่าขวาดักครับ แล้วรัดเอาไว้ รัดแน่นๆแบบนี้กรรมการต้องแยกมาครับ แถบเดินหาครับถีบซ้ายมาครับเหิน เข่าขวาครับเหินครับ แข้งซ้ายมาแสงทอง เอาแล้วเอาหมดยกพอดีครับมาถึงก็จัดวงในเลยดีกว่าครับแม่ครับตีเข่าซ้ายครับแสงทอง กรรมการเข้ามาแยกก่อนครับกรรมการธนพลลำสุนีการครับ ถีบขวาไปก่อนครับเหินครับ อุ้ยเข่าขวาเหินศอกแสงทองแข้งขวาทางด้านของเหินศอกขวาแสงทองสับไปศอกขวาแสงทองดักไว้เข่าขวาเหินอุ้ยเข่าแลกศอกเอาศอกซ้ายอีกที ถีบซ้ายดักไว้ก่อนครับทางด้านของเหินครับ เอาละครับมาวงในตีเข่าซ้ายครับแสงทอง กรรมการแยกออกมาจังหวะนี้ สับมือชกว่ากันไหมครับ ขยับเดินหาครับเข่าขวาครับแสงทองครับ ดักได้สวย สืบเท้าเข้าไปครับ โอ้หมัดซ้ายครับเหวี่ยงไปครับทางของแสงทองครับ ตีเข่าขวาครับเข่าขวามาเข่าซ้ายคืน กรรมการแยกออกไปก่อนครับกรรมการธนพลลำสุนิการครับ หมัดขวาจิ้มไปครับเจอศอกขวาคืน ขยับเดินหาครับ สัดแข้งขวาไปครับเหินถีบขวาครับเหิน แสงทองเดินหา ขยับเข้ามาครับแสงทองจังหวะนี้ โอ้ศอกขวาครับทางด้านของแสงทอง เหินค้ำเอาไว้ก่อน ยังไงดีครับถีบดักไว้ก่อนครับทางด้านของเหิน สืบเท้าเข้าไปครับโอ้สับศอกซ้ายครับแสงทอง
โอ้โห ทางด้านแสงทองเดินบุกค่ะตอนนี้ เหินถีบทำลายจังหวะไปโอ้ยศอกอีกแล้วค่ะจากแสงทอง โอ้เข่าจากทางด้านของเหิน แหมพลาดไปนิดเดียวค่ะ หมัดแรกหมัดเข่าจากเหิน โอ้ยกระโดดเข่าอีกแล้วเหินโอ้โหแสงทองศอกดีค่ะเหินเข่าดีค่ะ
เอาละครับอยู่ที่ใครจะได้ไปครับเดินเข้าหาโอ้คนหนึ่งดักเขานะคนหนึ่งก็ศอกครับโอ้หมัดมาเจอเขาดักเหมือนกันครับเอาครับ เข้าขวาดักครับทางด้านของเหิน แสงทองเดินเข้าหา ยังไงดีครับแสงทองพยักหน้าครับบอกเอาเลยครับเอาเลยโอ้หมัดขวาตามด้วยแข้งขวาครับแข้งซ้ายครับขออภัยหมัดขวาแข้งหมัดซ้ายแข้งซ้ายครับ ทางด้านของแสงทองครับเดินเข้าหา จังหวะนี้ยังไงดีครับ โอ้หมัดเจอเขาดักครับแข้งซ้ายตาม กระโดดเข่าลอยครับแต่ไม่โดนครับแหม กรรมการแยกมา เอาละครับว่ากันใหม่ครับ แถบเดินหาครับ โอ้เข่าขวาครับทางด้านของเหินหมัดขวาเหินเข่าขวา เอาเข่าขวาไป โอ้ศอกขวาครับเหินครับแสงทองบอกเอาเลยถีบขวาครับเหินอุ้ยนี่ครับเข่าแลกศอกครับเอาจะมา รัวเขาใส่ครับเอา รุมตุ้มครับ รวมสมครับรุมสม มุมแดงแสงทองน้ำเงินเหิน ขยับเดินหาครับ ถีบขวาดักไว้ก่อนครับ ทางด้านของเหินครับ แสงทองเดินมาถีบซ้ายดักไว้เหิน ขยับเข้าหาครับ ถีบซ้ายหน้าครับทางด้านของเหินครับ ถีบขวาครับเหิน โอเตะขึ้นจะบันเซียนครับเหินครับแต่ติดแขนนิดหน่อยครับแล้วถีบขวาอีกทีครับเหิน
โอ้โห หน้าตานี่ยียวนกวนทั้งคู่ค่ะแข้งซ้ายสูงไปค่ะจากแสงทองเหินที่ไป แม่รู้ทันนะคะ
เอาละครับมาครับ เข็บเดินหาครับ ถีบดักไว้ก่อนครับเหินครับ แสงทองว่าไงดีครับแสงทองครับ แหมจังหวะไม่ได้ครับ จะเข้ามาต้นโดนถีบดักไว้ครับแม่ นี่ครับฝีมือระดับชั้นครูครับ มัด 1-2 ครับแสงทอง ถีบขวาดักไว้ครับเหินครับ เหยียบเข้าหาครับ เหยียบขู่ไว้ก่อนครับทางด้านของเหินเหยียบขู่ไว้ก่อน ถีบซ้ายหน้าครับเหินครับ แสงทอง 1-2 ครับเหินกันไว้ได้ เหยียบออกมาครับ
เอาละค่ะแสงทองโอ้ลื่นนิดนึงค่ะ แม่โอ้โห แสงทองนี่พอได้จังหวะนี่รีบพุ่งเข้าไปเลยนะคะ แต่ว่าเหินก็มีลูกจุกจิกค่ะ เหลืออีก1 นาทีครึ่งนะคะอย่าเพิ่งรีบหยุดค่ะ กรรมการก็บอกให้เข้าปะทะกันต่อนะคะรังคังยังไม่หมดยกค่ะ
แล้วครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับยังไงดีครับหมัด 1-2 ไม่โดนครับแม่ เหินนี่หลบได้สวยครับ จังหวะนี้ยังไงดีครับเดินเข้าหาครับ 1-2 ครับแม่ วืดไปวาดมาครับ เอายังไงครับ สารภาพแล้วเลยครับ โอ้โหสารภาพแล้วหรือเปล่าครับ ยังไงดีครับ
มีอยู่2อย่างถ้าไม่สารภาพก็ มั่นใจในผลคะแนนค่ะโอ้ยอีกหนึ่ง
หนึ่งผางครับแม่
ชุดค่ะอีกหนึ่งชุด
ถีบซ้ายดักไว้ครับทางด้านของเหินครับ แข้งซ้าย ยังไงดีครับ 1-2 ครับหลบได้ครับเหินรัดเอาไว้เลยครับ รัดแน่นอย่างกับงูเหลือมเลยทีเดียวครับ เอาหน่อยครับแม่ เดินเข้าหาครับ ก็ต้องดูว่ากรรมการเห็นเป็นยังไงครับโอ้ยต่อยมาลูกนี้หลบได้ครับ หลบแบบ 5G กันเลยทีเดียวครับ แม่
คุณเบสถามว่ายังเหลืออีกกี่คู่นะคะของถ่ายทอดสดค่ะ เหลือคู่4กับคู่5นะคะแต่ว่าในสนามมวยนี่เหลืออีก3คู่ค่ะ เรามีมวย6คู่นะคะแต่ว่าเวลาของการถ่ายทอดสดหมดแค่5คู่ค่ะ End of final round เอาละค่ะหมดยกสุดท้ายนะคะรอผลคะแนนจากท่านกรรมการแล้วรอรับเงินรางวัลไปเลย 10,000 บาทสำหรับผู้ชนะนะคะ คู่ต่อไปเป็นอเล็กซานเดอร์ WMC สมุยเจอกับสอนนารายณ์สจิตภักด
And the winner is blue corner เหินดีเดย์มวยไทย
ี
And he get the special reward 10,000 บาท นี่ครับและนี่ก็คือผู้ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทครับ รับมอบโดยนายสนามคุณอภิเดชคำแก้วครับ ก็แสดงความยินดีครับ กับทางด้านของเหินดีเดย์มวยไทยด้วยนะครับ ที่สามารถล้างตาล้างแค้นได้